สวัสดีค่ะ ชื่อนาริสาจิตตั้งบุญญานะคะ เรียกสั้นๆว่าริซาก็ได้ ตอนนี้ริซาเข้าร่วมโครงการ Au Pair กับทาง Engenius International Au Pair คืออะไร หลายๆคนคงรู้อยู่แล้ว Au Pair ก็คือการไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่สหรัฐอเมริกา โดยที่เราไปอาศัยอยู่กับ Host Family ไปทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงเด็ก และเขาก็จะมีค่าตอบแทน แล้วก็มีทุนการศึกษาให้ ริซ่าไปกับ Engenius International ก็คือตอนนี้เขามีทุนให้ มีทั้งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างตัวริซ่าเองเนี่ยก็คือได้ทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องจ่ายค่าอะไรเลยนะคะ จ่ายแค่ค่าวีซ่าอย่างเดียว นอกนั้นฟรีหมดเลย ถ้ามีอะไรสงสัยก็ติดต่อได้ที่ Facebook Engenius International ได้เลยค่ะ ขั้นตอนการสมัครเป็น Au Pair ก็ไม่ยากเลย เขาก็จะมี list เอกสารมาให้เราส่งตามนั้น วุฒิการศึกษาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนู่นนี่นั่น ที่สำคัญก็คือเก็บชั่วโมงการเลี้ยงดูเด็กแล้วก็ขอ reference letter ก็คือเราเนี่ยต้องไปทำงานเป็นอาจจะเป็นพี่เลี้ยงเด็กหรืออะไรที่เราได้ดูแลเด็กเนาะแล้วก็ขอให้เขาเนี่ยออกจดหมายรับรองให้เราว่าเออเราไปทำตรงนั้นจริงๆ เพราะว่าการที่เราไปเป็น Au Pair เนี่ยคือการที่เราไปเป็นพี่เลี้ยงเด็ก เขาก็ต้องการให้เรามีประสบการณ์ในการดูแลเด็กเลี้ยงดูเด็กตรงนี้มาด้วย หลังจากที่เราเก็บเอกสารครบแล้วครบแล้วเก็บ ชั่วโมงเลี้ยงดูเด็กครบแล้วแล้วก็ออนไลน์ match กับ host ได้ โดยขั้นตอน match host เนี่ยมันก็แล้วแต่ว่าบางคนออนไลน์เดือน สอง เดือนหรือ week สอง week แล้วแต่อย่างริซ่าเนี่ยริซ่าออนไลน์ประมาณสาม week หรือ สี่ week ประมาณเกือบเดือนนะคะแล้วก็ได้มี host ติดต่อมา แล้วเราก็คุยกับเขาเนาะว่าเอ้ยงานเขามีลูกสาวสองคนรายละเอียดนู่นนี่นั่นงานเป็นยังไงเขาต้องการให้เราทำอะไรบ้าง ถ้าเราโอเคกับเขานะ เราต้องโอเคกับเขาด้วยนะ แล้วเขาก็โอเคกับเรา ก็คือเราก็ match กัน host ของริซ่านะคะออยู่ที่ฟลอริดา มีลูกสาวสองคน สิบ ขวบ เป็นฝาแฝด ก็คือหน้าที่หลักๆของริซ่าก็คือไปทำอาหารเช้า อาหารเที่ยง ทำ laundry แต่ laundry นี่คือทำแค่ของเด็ก ไม่ได้ทำของทางบ้านนะคะ แล้วก็เหมือนกับเก็บของเล่นอะไร ที่เขาเล่นกันของเด็กๆ ไม่ได้แบบทำงานบ้านทั้งบ้าน ก็คือเน้นทำส่วนแค่ของส่วนที่เป็นของเด็ก เพราะว่าเราไปดูแลเด็กเนาะ แล้วก็สอนการบ้าน เขาคาดหวังมากว่าเฮ้ยเราสอนการบ้านคณิตศาสตร์ลูกเขาได้ เพราะว่าเออเขาคิดว่าเราเก่งคณิตศาสตร์อืม ลิซ่าก็ไม่เข้าใจลิซ่าก็อาจจะไม่ค่อยเก่งมาก แต่ก็เออก็ก็คงจะต้องสอนเขาให้ได้ แล้วก็ ทำอาหารเนาะ แล้วก็อ๋อก็ทำ activity หา activity ให้ลูกเขาทำ ด้วยความที่ช่วงนี้มันโควิด แล้วคือด้วยความเด็กอะเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน เราก็ต้องดูแลว่า เอ้ยเขาเรียนจริงๆ เขาไม่ได้แบบเปิดทิ้งไว้แล้วไปนอนนะ ดูแลเขาหา activity ให้เขาทำ ไม่ให้เขาเล่นแต่โทรศัพท์ เด็กบ้านนี้ก็จะชอบทำ craft ทำ art project ทำ cooking อ่ะซึ่งมันก็ตรงกับไอ้ที่เราโฆษณาไปว่าเฮ้ยเราชอบเราทำได้ เขาก็เออโอเค ลูกเขาก็ชอบทำได้ เราก็เลย match กันโอเคกันอะไรประมาณนี้ค่ะ ต่อไปหลังจาก match กับ host แล้วก็มาถึงขั้นตอนที่ทุกคนกลัวมาก ก็คือการสัมภาษณ์วีซ่าลิซ่าจะบอกว่าขั้นตอนนี้จริงๆอ่ะไม่ต้องกลัว เพราะว่าไม่รู้นะ แต่ว่าพี่เอเจนซี่ของลิซ่าเนี่ยคือ พี่เขาดีมาก บอกรายละเอียดทุกขั้นตอน มีเป็น list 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 ว่าเข้าไปเจออะไรต้องทำอะไรยังไงบ้าง แล้วพี่เขาน่ะโทรมาด้วยนะ โทรมาเหมือนกับว่าซ้อมสัมภาษณ์วีซ่ากับพี่เขาก่อนว่าคำถามมันจะมีเป็นประมาณนี้นี่นี่เราควรตอบอะไร เราไม่ควรตอบอะไร ก็คือลิซ่าอยู่ต่างจังหวัดพี่เขาเลยโทรมา ถ้าใครที่อยู่กรุงเทพก็คือเข้าไปหาพี่เขาที่ออฟฟิศได้เลย พี่เขาก็จะซ้อมให้นี่ ทีนี้ พอคำถามแรกวีซ่า คำถามวีซ่าคำถามแรกที่ลิซ่าเจอก็คือทำไม เราจะไปทำอะไรที่อเมริกา เราก็ตอบเข้าไปเลยค่ะ จะไปเป็น Au Pair ค่ะ แล้วคำถามนี้คำถามนี้ ข้อนี้ทุกคนไปคิดคำตอบมาเลยค่ะ ทุกคนต้องเจอ ยังไงก็ต้องเจอถ้าไปเป็น Au Pair ทำไมคุณถึงอยากเป็น Au Pair Why do you want to be an au pair ลิซ่าก็ตอบไปเลยสวยๆ ด้วยความที่ลิซ่านะคะ เป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษเนาะ สอนเด็กอนุบาล สามสี่ ขวบ เนี่ย การไปเป็น Au Pair เนี่ยมันก็ benefit to my future career ก็คือ มันก็เป็นผลดีกับอาชีพของลิซ่าเองด้วยความที่เออเราไปเป็น Au Pair เราก็ได้เรียนภาษาเนาะซึ่งมันก็ดีกับการที่เราแบบเป็นครูสอนภาษาอังกฤษเออไปเรียนภาษาไป improve my English อันนี้ทุกคนก็ต้องตอบเหมือนกัน แล้วก็ได้ประสบการณ์การเลี้ยงดูเด็กในอีกแบบนึงกลับมา ซึ่งแบบเราก็สามารถเอามา adapt กับอาชีพเราได้ ประมาณนี้ แล้วเขาก็จะถามว่า <coughs> ตอนนี้ทำงานอะไรลิซ่าก็ตอบไปเหมือนเดิมว่า อ๋อ เป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนนี้จังหวัดนี้ทำมานานแค่ไหนแล้ว ก็คือทำได้เข้าปีที่สองแล้วเนาะ ได้เงินไหม ก็คือว่าด้วยความที่ ไอการที่ลิซ่าเป็นครูเนี่ยลิซ่าเอาไปเขียนเป็น Child Care Reference ด้วย ก็คือเขาก็เลยถามว่าเราทำเป็น volunteer หรือว่าเราได้เงินลิซ่าก็ตอบว่า อ๋อ นี่ก็คือทำเป็นอาชีพ ได้เงินปกติค่ะ เสร็จแล้วเขาก็ถามว่ากลับมาจะทำอะไร ข้อนี้ก็สำคัญ คือเราต้องตอบให้เขาเชื่อว่า ฉันไปเนี่ยฉันจะกลับมา ฉันจะไปแค่ปี สอง ปี เสร็จแล้วฉันก็จะกลับมาแน่ๆ ฉันต้องกลับมาประเทศไทยแน่ๆ ลิซ่าก็ตอบไปว่าลิซ่าน่ะจะไปเปิด daycare ของตัวเอง หรือไม่ลิซ่าก็แบบทำเป็นครูภาษาอังกฤษควบคู่ไปกับ daycare ประมาณนี้ แล้วเขาก็ถามต่อว่าจบอะไรมาลิซ่าจบวิศวะมา แต่ว่าไม่ชอบ ก็เลยลาออก แล้วยังไงไม่รู้ก็มาเป็นครูอนุบาล แล้วก็ชอบมาก รักเด็ก โอ้ชอบมาก สอนเด็ก สามสี่ ขวบมีความสุข ก็เลยเหมือนกับว่าอยากไปหาประสบการณ์การเลี้ยงดูเด็กแบบอื่นบ้าง แล้วก็ไปฝึกภาษาเนาะ improve ภาษาอังกฤษของตัวเอง เพราะว่าลิซ่าไม่ได้จบมาโดยตรง เออ มันก็ฟังดูดี มันก็ฟังดู make sense อืม แล้วเขาก็ถามว่า เราอะวางแผนว่าเราจะไปเรียนอะไรที่นู่น เพราะว่าเป็น Au Pair เนี่ยเราต้องไป take course ถูกไหมคะลิซ่าก็ตอบว่าลิซ่าจะไปเรียน child care ซึ่งก่อนหน้านี้ลิซ่าตอบไปว่าลิซ่าจะเปิด day care ใช่ไหมเราก็ตอบอะไรที่มันเอ้ยสอดคล้องกันว่าเอ้ยฉันจะไปเรียน child care เพราะว่าฉันกลับมาฉันเปิด day care นะ ให้มัน make sense ให้มันสอดคล้องกัน แล้วเราจะเรียนที่ไหน ตอนแรกลิซ่าเจอคำถามนี้ลิซ่าอึ้งมากเลยนะ จะเรียนที่ไหน แต่ว่าโชคดีที่แบบว่าเฮ้ยอ่านผ่านๆไปว่า มันมีมหาลัยชื่อนี้ college ชื่อนี้ที่มันใกล้กับที่พักที่ host ของลิซ่าอาศัยอยู่ก็ตอบเขาไป สอง ชื่อ อันนี้เพื่อนๆหาข้อมูลนะคะว่าไอ้มหาลัย college ที่ตอบเขาไปเนี่ย มันมีสาขาที่เราเปิดสอนจริงๆ เหมือนลิซ่าจะเรียน childcare เนี่ยไอ้สองที่เนี้ยมันก็เปิดสอน childcare จริงๆ อย่าตอบเขาไปส่งๆนะคะ หาข้อมูลไปนิดนึง เสร็จแล้วเขาก็ถามต่อว่าถามเกี่ยวกับเอเจนซี่ของเราว่าเอเจนซี่ของเราชื่ออะไรลิซ่าก็ตอบไปว่า อ๋อเอเจนซี่เราเป็น Engenius นะ แล้วเราก็โชว์ใบ certificate อะค่ะ ที่มันเป็นอบอกว่าเป็นสมาชิกของ Member of Commerce ให้เขาดูว่า เฮ้ยเอเจนซี่เราเนี่ย มีแหล่งที่มาเชื่อถือได้ทั้งของโชว์ทั้งของที่ประเทศไทยนะคะ Engenius กับที่ Engenius Co กับที่อเมริกา อีกที่หนึ่งโชว์เขาไป สอง แผ่น แล้วก็ให้เขาเอาไปดูค่ะทั้ง สอง แผ่น เสร็จแล้วเขาก็ถามเกี่ยวกับ host family อีกนิดนึงว่าเราเคยคุยกับ host family ไหมเคยติดต่อกันไหมลิซ่าเนี่ยก็ตอบไปว่า อ๋อ เคยคุยกันแล้ว FaceTime กันประมาณ สองถึงสาม รอบ แล้วก็ลิซ่าก็โชว์จดหมายที่ host family อ่ะเขาเขียนมาให้ว่าทำไมเขาต้องการ Au Pair เขาจะเอาลิซ่าไปทำอะไรที่นู่นนู่นนี่นั่นคือด้วยความที่ host mom ของลิซ่าค่ะเขาเป็นเขาเป็นแม่ม่ายเนาะเขาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเขามีลูกสาวสองคน มันก็เลยเหมือนกับมีเหตุผลนะว่าเฮ้ยเขาจะเอา Au Pair ไปช่วยเขาเลี้ยงลูกอย่างนี้ค่ะ ก็คือเขาก็เก็บไป certificate สองใบเกี่ยวกับเอเจนซี่เนาะที่ลิซ่าบอก แล้วก็จดหมายของ host family แล้วเขาก็เก็บไป แล้วเขาก็บอกลิซ่าว่าอ๋อเดี๋ยวเราจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งซึ่งไม่บอกนะว่านานแค่ไหน ในการรีวิวเอกสารของคุณทั้งหมด แล้วเราก็จะให้คำตอบคุณอีกทีหนึ่งว่าวีซ่าของคุณจะผ่านหรือเปล่า แล้วเขาก็เก็บพาสปอร์ตลิซ่าไปลิซ่าก็งงว่าอ๋อนี่คือจบแล้วเหรอ นี่คือจบแล้วใช่ไหม แล้วคือผ่านไหม แล้วแต่ว่าก็เก็บพาสปอร์ตไปแล้ว ซึ่งเราก็เอออ่านว่าเออมันก็คือผ่าน แต่เขาก็บอกว่ามันก็อาจจะไม่ผ่านเพราะเขาต้องรีวิวลิซ่าก็เอาขอบคุณค่ะ แล้วลิซ่าก็ออกมาแบบงงๆ นั่นแหละค่ะ จริงๆอ่ะ ตอนนี้ก็ลิซ่าก็ได้วีซ่ามาแล้ว มันไม่ได้ยากอย่างที่คิด ขอให้เราเน่ะมีความมั่นใจ คือเขาอ่ะ คนสัมภาษณ์ลิซ่าเขาค่อนข้างจะเปิดช่องว่างให้แบบเราโม้ ให้เราโฆษณาตัวเอง ให้เราตอบ ให้เราบอกว่า เฮ้ย ฉันตั้งใจจะไปจริงๆนะ ฉันหาข้อมูลมานะ ฉันแบบมีความโฆษณาตัวเองอ่ะ เขาเปิดช่องว่างให้เราโฆษณาตัวเองมา เพราะฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆนะคะตอบมั่นใจ ตอบเยอะๆ ใครที่ได้ภาษา ใครที่พอได้ ตอบเขาไปเลยค่ะ เยอะๆ ให้มันดูแบบเอ้ย ฉันอยากไปจริงๆ ฉันตั้งใจมากจริงๆ ประมาณนี้ แต่คือของลิซ่าค่ะ ลิซ่าไม่เจอคำถามที่ถามเกี่ยวกับ host family เลยนะ ว่าแบบ host อยู่ที่ไหน host ทำอะไรอะไรแบบนี้ไม่เจอเลย แต่ว่าเพื่อนๆก็ควรจะเตรียมไปอะค่ะ เพราะว่าบางคนก็เจอเนาะ บางคนก็ไม่เจอ แต่ว่ามันเป็นคำถามพื้นฐานที่ เอ้ย เราควรรู้ เราควรตอบได้ แล้วก็เตรียมเหมือนลิซ่าที่เราแบบว่าเรียนที่ไหนจะไปเรียนอะไรจบมาจะทำอะไรที่เกี่ยวกับตัวเองพวกนี้ก็ต้องเตรียมไป แล้วก็เผื่อเขาถามจะได้ตอบได้ให้หมด เนาะ แล้วก็สุดท้ายนี้ อยากอยากเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนมาเป็น Au Pair ด้วยกันนะคะ ไปฝึกภาษาไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ ไปเจอวัฒนธรรมใหม่ๆ เนี่ยยิ่งมาสมัครกับ Engenius ก็คือช่วงนี้มีทุนการศึกษาแทบจะไม่ต้องเสียอะไรเลย เป็นโอกาสที่ดีมากๆ ถ้าใครสนใจ มีคำถามอะไรหลังไมค์มาได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย